คู่เลขศาสตร์67 นะคะ ส่งผลดังนี้ค่ะ เป็นคู่เลขที่ส่งผลให้ทรมานจากความรักนะคะ เป็นเลขที่เป็นค่อนข้างเป็นคู่เวรคู่กรรมค่ะ ความรักผิดหวังนะคะ เสียใจรุนแรงค่ะ คนรักไม่ค่อยจริงใจ หากรักใครเนี่ยยอมทุ่มให้หมดนะคะ แต่รักจะไม่สมหวังค่ะ มีอุปสรรคพลัดพรากนะคะ แยกจากอยู่ห่างไกลกันรักที่ต้องรอรักที่ต้องอดทนนะคะ หรือว่ามีปากเสียงกับคู่ของตนบ่อยๆนะคะ ครอบครัวบางทีก็แตกร้าวค่ะ บ้านแตกสาแหรกค่ะ ความรักมักเริ่มต้นดีค่ะ แต่สุดท้ายมักจะจบไม่ค่อยสวย เป็นเลขที่แสดงออกถึงความขัดแย้ง หมายเลขนี้นะคะ อาจส่งผลเสียในเรื่องของสุขภาพค่ะ การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอหลับไม่สนิท จากการคิดมากชีวิตมีความเครียดนะคะ และกดดันเป็นโรคซึมเศร้า อาจมีปัญหาเรื่องของมดลูกสำหรับเพศหญิง ต่อมลูกหมากสำหรับเพศชายนะคะ ระวังโรคที่เกี่ยวกับสมรรถภาพทางเพศกระเพาะปัสสาวะโรคในช่องท้องค่ะ หมายเลขนี้นะคะก็จะมีปัญหาในเรื่องของการเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ค่ะ อาจจะมีเรื่องของการขาดทุนไม่มีกำไรรายจ่ายสูง เป็นทุกข์กังวลเรื่องของเงินค่ะ มีคนช่วยใช้เงินนะคะ หรือให้ใครยืมเนี่ยก็ทวงคืนได้ยากนะคะ มีปัญหามีคดีความทางด้านการเงินค่ะ ภายนอกเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดูดีนะคะ แต่เบื้องหลังเนี่ยอาจจะมีหนี้สินเยอะนะคะ ผ่อนหลายอย่างชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ ฝืดเคืองในเรื่องของการเงิน เป็นทุกข์ทั้งเรื่องของความรักและก็การเงินค่ะ